สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Winner Traveller อีกครั้งนะครับ สำหรับเมื่อวันที่ ฟ้ามันมืด วันนี้ก็เลยจะออกกลับไปเดินในเมืองใหม่ ไปถ่ายทำมาให้ทุกคนดูว่าถ้าแดดออก ในเมืองมันจะเป็นอีก feel แบบไหน มันจะได้อารมณ์แตกต่างกัน ระหว่างสองแบบไปดูกันครับแล้วผมจะพาทุกคนไป ท่องเที่ยวเมืองซูริกอีกรอบครับแล้วเจอกัน อันนี้คือหนึ่งไฮไลท์ที่เรามาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเห็นได้ว่าคนไม่ค่อยเยอะแต่ดูวันนี้ครับ โอ้โห คนเต็มเลย เพราะว่าวันนี้แดดมันออกสภาพอากาศไม่ได้หนาวเหมือนเมื่อวานครับวันนี้สภาพอากาศดีมาก ลมออกส่วนโอเปร่าเฮาส์ตรงนี้ก็คือเป็นแลนด์มาร์คที่ผมพูดถึงเมื่อวานว่า คน นิยมมาดู ละครต่างๆ ซึ่งจะมีแต่แค่ช่วงตอนเย็นถ้าจำไม่ผิดนอกนั้นก็ไม่มีละเดี๋ยวก็เราจะพาเดินไปฝั่งด้านโน้นครับข้างหน้าที่เป็น Lake ซูริกเอาจริงสภาพอากาศวันนี้ดีกว่าเมื่อวานมากเลย ทั้งแสงทั้งวิวอะไรต่างๆมันเหมาะกับการออกมาเดินเล่นครับจริงๆวันนี้ว่าออกมาเดินเล่นเช้าก็มัวแต่ทำ อ่านหนังสือเตรียมตัวเรียนวีคหน้าอยู่ครับก็เลยไม่ได้ออกมาแต่วันนี้จริงๆสภาพอากาศดีมาก อยากให้ทุกคนมา ดูคนวันนี้เยอะมาก ทั้งคนทั้ง ร้านค้าอาหารต่างๆจริงๆมันก็เหมาะกับการมานั่งเล่นอยู่ดีครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งเล่นในจุดๆนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งที่เป็นวิวของซูริกนะครับ โอ้โหดูวิวเลย ต้องยอมรับจริงๆต้องยอมรับวิวของที่นี่จริงๆ ของจริงคือแบบตาแตก อีกหนึ่งไฮไลท์อีกหนึ่งฝั่งนะครับจากฝั่ง Lake ซูริกใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งเมือง อันนี้คือสวยมากดูตรงกลาง หมดคำจะบรรยายครับมันสวยจริงๆมองเข้าไปก็จะเห็นเป็นเป็นโบสถ์เป็นสะพานแล้วก็จะอยู่เป็นแม่น้ำครับตอนนี้ตอนนี้กำลังสร้างใหม่อยู่เดี๋ยวมารออีกรอบหนึ่งว่า หลังซัมเมอร์เขาจะทำอะไรขึ้นมา อันนี้คือโบสถ์ที่ผมพูดถึงนะครับ แสงจะสวยมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น แม่น้ำที่มองเห็น ซูริก Lake ตรงนั้นก็จะเป็นโบสถ์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโบสถ์ตรงนี้ครับโบสถ์นี้ก็สวย ใครมาก็อย่าลืมที่จะมาเยี่ยมฝั่งแถวๆนี้กันนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ ที่เรามาเมื่อวานแต่ฟ้ามันมืดนะครับ ก็คือ ที่นี่ สวยมากครับ ส่วนในฝั่งเมืองก็จะเป็น อยู่ข้าง ตรงด้านหน้าสุดๆเลยนั่นจะเป็นมหาลัยครับเป็น University อี ที เอช แล้วก็ ซูริก จะมีสองมหาลัยที่อยู่อยู่บนภูเขา